สวัสดีนะครับ ในตอนที่สามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการทำคานคอดินนะครับ ต้องบอกว่าก่อนจะดูคลิปนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าให้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เพราะสิ่งที่ทำในคลิปนี้มีส่วนที่ผมคิดเองแล้วก็ทำลงไปเองด้วยนะครับ ดังนั้นอยากให้ดูแล้วเอาไปพิจารณานะครับ ไม่อยากให้ทำตามเลยนะครับ หาข้อมูลเยอะๆนะครับ แล้วก็มาดูว่าส่วนไหนที่มันจะสามารถไปเอาไปปรับใช้ได้นะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก็โดยเริ่มต้นนะครับ จากตอนที่แล้วเนี่ยที่ผมตั้งเสาไปแล้วนะครับ ทั้งหมด หก ต้นนะครับ ผมก็มาเอาตัวเสาค้ำยันนะครับ ที่ค้ำยันไว้เนี่ยออกนะครับ ต้องบอกว่าเสานี้เราต้องควรติดไว้จนกว่าเสาเนี่ยจะแห้งนะครับ ถัดมานะครับ สิ่งที่ทำถัดมาหลังจากเอาเสาออกแล้ว ผมก็มาหาแนวที่ผมจะทำคานคอดินนะครับ ซึ่งจะเป็นคานที่ใช้รับน้ำหนักของผนังทั้งหมด แล้วก็ทำให้เสาต่างๆเนี่ยมันยึดกันนะครับ ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ผมก็จะหาแนวทั้งหมดที่ผมจะทำนะครับ ตามแนวของ N ต่างๆนะครับ แล้วก็จะทำการเคลียร์พื้นดินนะครับ ที่เราจะทำคานเนี่ยให้ไปถึงพื้นดินจริงๆนะครับ หรือถ้าใครเนี่ยจะขุดนะครับ ตัวดินเนี่ยเพื่อทำเป็นคานคอดินด้วยก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ ถ้าใครจะขุดด้วยมันก็จะยิ่งดี เพราะว่ามันจะทำให้เจอ ดินที่เป็นดินแข็ง แล้วก็เป็นดินที่มีความแน่นนะครับ แต่ของผมเนี่ยคือเป็นดินเก่าอยู่แล้วนะ ผมก็เลยแค่จะเคลียร์เฉพาะหน้าผิวของดินเท่านั้นนะครับ เพื่อให้มันเจอกับหน้าดินจริงๆ ที่ไม่ใช่ดินที่เราขุดขึ้นมานะครับ
ตอนนี้นะผมเคลียร์พื้นดินที่ผมจะวางแนวคานเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตามตำแหน่งนี้เลยนะ ผมจะนะครับบริเวณรอบข้างทั้งหมดนะครับ รอบข้างทั้งหมดตามแนว ที่เราจะทำ ตัวบ้านนะครับ แล้วก็จะมีแบ่งตรงเนี้ยสองเมตรด้วยนะครับ เพื่อทำเป็นแนวคานขวางไปฝั่งนี้ เพราะไม่งั้นมันจะกว้างเกินไปนะครับ ผมก็เลยเดี๋ยวจะทำแนวขวางตรงนี้ด้วย รวมถึงตรงนู้นด้วยนะครับ แนวขวางสองเมตรเหมือนกัน ถัดมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาหาระยะของตำแหน่งของตัวคานเราว่าจะสูงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน โดยเริ่มต้นเนี่ยผมก็จะมาวัดกับแนวพื้นดินสักตำแหน่งหนึ่งก่อนนะครับ เทียบกับตัวเส้น N เพราะ N เนี่ยจะเป็นตำแหน่งของ ระดับที่มันได้อยู่เท่ากันทั้งหมดรอบโดยรอบพื้นที่ของเรานะครับ เราก็จะมาวัดเลยนะครับ อย่างเนี้ยผมวัดได้ประมาณ สี่สิบ เซน เอาประมาณ สี่สิบ เซน ทีนี้ผมก็คิดว่าตัวคานของผมเนี่ยนะครับ จะสูงนะครับจากพื้นเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้า นะครับ ผมก็เลยเอา สี่สิบ ตั้งลบ ยี่สิบห้า มันจะได้เป็น สิบห้า ครับ แล้วผมก็จะวัดระยะนะครับจาก N ลงไปเลย สิบห้า เซนนะครับ แล้วก็ขีดเส้นตำแหน่งไว้ ซึ่งตำแหน่ง จาก N ลงไป สิบห้า เซนเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งของคานที่เราของของเราจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวทีเนี้ยเดี๋ยวเราก็จะวัดแบบนี้ทุกเสาเลยนะครับ ทำแบบนี้ทุกเสานะครับ แล้วก็หาตำแหน่งจาก N ลงมาของแนวเสาทั้งหมด โดยรอบนะครับ แล้วเราก็จะได้ตำแหน่งของตัวคานที่มันจะ มาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็ผมจะวัดนะครับจากเส้น เอ็น นะครับทุกเสาเลยลงมาสิบห้าเซน แล้วก็จะขีดเส้นไว้นะครับตามแนวนี้เลยนะครับฟึบ แล้วก็ ฝั่งนี้ด้วยนะฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็จะวัดลงมาสิบห้าเซน พอสิบห้าเซนขีดเส้นไว้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้เราก็ต้องขีดด้วยเพราะว่า ทุกตำแหน่งนะครับที่มีการวางคานนะครับเราต้องขีดเส้นไว้เพื่อให้เรารู้ตำแหน่งว่า ตัวความสูงของคานที่เราจะทำเนี่ยมันสูงขนาดไหนนะครับเราจะได้หาตำแหน่งในการเจาะรูเพื่อใส่ตัวเหล็กอะไรพวกนี้ได้ถูกต้องนะครับแล้วก็ได้ง่ายนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการที่เราจะทำนะครับ ทำแบบนี้ทุกต้นเลยนะครับเสาทุกต้นเลยนะครับที่ ด้านไหนที่มีการวางคานเนี่ย จะวางคานเนี่ยเราต้องขีดเส้นตำแหน่งของตัวคานไว้เพื่อให้ง่ายต่อการนะครับที่จะเอาเหล็กมาวางแล้วก็ดูตำแหน่งเจาะรูอะไรต่างๆด้วยนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากเราได้ระยะของตัวคานแล้วนะครับตรงนี้นะเส้นนี้นะครับไม่ต้องดูเส้นนี้เพราะเส้นนี้ผม ทำระยะผิดไปนะครับผมจะใช้ระยะตรงนี้เนาะซึ่งผมคิดไว้ว่านะครับจากพื้นเนี่ย มาถึงตรงนี้นะครับจากพื้นดินมาถึงเนี้ยประมาณยี่สิบห้าเซนนะครับทีนี้เราต้องมาดูว่าเหล็กของเราเนี่ยใช้ขนาดเท่าไหร่ที่เราจะมาทำเป็นปลอกคานนะครับซึ่งอันเนี้ยมันจะความกว้างสิบแล้วก็สูงสิบห้าดังนั้นน่ะผมมีความสูงคานที่ผมคิดไว้ก็คือยี่สิบห้าใช่ไหมไอ้ตัวนี้มันสิบห้าดังนั้นผมก็เลยเผื่อว่าเนื้อปูนเนี่ยมันจะต้องข้างละห้าเซน ตรงนี้นะครับผมก็เลยจะวัดจากไอ้ตัวแนวคานเนี่ยลงมาห้าเซน ตรงนี้ห้าเซนนะครับ แล้วก็จะเอาปลอกคานเนี่ยมาอยู่วางไว้ตรงนี้นะครับเพื่อหาตำแหน่งในการเจาะรูแต่จะเห็นว่าเสาผมมันหน้าห้านะครับแล้วถ้าผมเจาะรูตรงนี้นะครับสี่รูนี้เนี่ยผมคิดแล้วว่ามันไม่ได้เพราะว่ามันจะไปโดนเหล็กด้านในด้วยผมก็เลยคิดว่าจะขยับนะครับมาอยู่ประมาณนี้ตรงกลางนะครับแล้วผมจะเจาะรูตรงกลางเลยนะครับตรงนี้ หนึ่งรูแล้วก็ตรงนี้หนึ่งรูนะครับส่วนไอ้เหล็กสองเส้นนี้เนี่ยที่มันจะโผล่ออกมาเนี่ยผมจะให้มันมามามัดกันกับอีกเหล็กอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้นะครับ ที่เราก็จะให้มันเยื้องมาตรงกลางแบบนี้เหมือนกันนะครับ จะใช้เป็นวิธีการนี้แทนนะ เพราะว่าผมเคยเจาะแล้วนะครับหน้าห้าเนี่ยถ้าเจาะ ตรงตำแหน่งนะครับตรงมุมเนี่ยมันจะชนกับเหล็กด้านในแล้วมันเจาะไม่เข้า นะผมก็เลยจะมาใช้วิธีการแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเจาะตรงนี้สองรูนะครับแล้วก็ ด้านนี้เหมือนกันนะครับสองรูประมาณตรงกลางเลย วัดลงมาห้าเซนนะครับ แล้วเอาตัวปลอกคานมาทาบห้าเซน มาร์กตำแหน่งเจาะรูสองรูตรงนี้นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราเจาะรูกันเลยครับ
ดอกมันใหญ่ๆอืม
นี่เนี่ยตัวนี้ ทีนี้นะครับเราต้องมาเลือกดอกสว่านนะครับโรตารี่ที่เราจะเจาะเนี่ยให้เท่ากับขนาดของตัวเหล็ก ข้ออ้อยที่เราจะเสียบเข้าไปในเสานะครับอย่างตัวเนี้ยแต่ข้ออ้อยสี่หุ่นเนี่ยมันประมาณสิบสองมิลดังนั้นดอกตัวโรตารี่ที่เราจะเจาะก็ต้องใช้ดอกสิบสองมิลเหมือนกันนะครับ โอเค
จากนั้นนะครับก็ให้เราใช้ดอกสว่านนะครับโรตารี่แล้วก็สว่านโรตารี่ของเราเนี่ยเจาะเข้าไปนะครับในตำแหน่งที่เราได้ mark ไว้นะครับตรงกลางเสานะครับทั้งสองรูนะครับความลึกเนี่ยแนะนำว่าประมาณสัก ครึ่งหนึ่งของความหนาเสานะครับเจาะเข้าไปเลยนะครับแล้วเหตุผลที่เราต้องใช้ดอก สว่านนะครับที่มีขนาดใกล้เคียงกับตัวเหล็กที่เราจะตอกเนี่ยคือเพื่อให้เหล็กที่เรานะครับตอกเข้าไปเนี่ย มันแน่นนะครับเพราะตำแหน่งนี้เนี่ยมันจะเป็นตำแหน่งที่ทำให้ตัวคานของเราเนี่ยมายึดกับเหล็กไอ้แท่งนี้แหละครับที่เราจะตอกเข้าไปนะครับซึ่งตรงนี้มันสำคัญนะบางคนเนี่ยหรือว่าถ้าเห็นทั่วไปบางช่างนะครับเขาอาจจะมีการสกัดให้เห็นปูนข้างในนะครับแล้วก็ไปเกี่ยวกับเหล็กด้านในเลยนะ หรืออีกวิธีนะครับเขาจะอาจจะมีการเจาะทะลุเข้าไปเลยนะครับแล้วเอาเหล็กเนี่ยไปงอนะครับเพื่อให้มันขัดกันอะไรแบบนี้นะครับซึ่งวิธีนั้นเนี่ยก็เป็นวิธีที่ดีนะครับใครทำได้เนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าผมทำแค่นี้น่าจะเพียงพอกับลักษณะบ้านที่ผมทำแล้วผมก็เลยเลือกวิธีแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยบอกว่าถ้าจะทำจริงๆเนี่ยลองหาข้อมูลดีๆนะครับว่าทำแบบนี้เนี่ยมันมีข้อเสียอะไรยังไงหรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่าสำหรับผมเองเนี่ยแค่นี้เนี่ยน่าจะเพียงพอเพราะว่าเหล็กที่ผมตอกเข้าไปเนี่ยนะมันถือว่าแน่นเลยนะครับดึงไม่ออกอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ถูกต้องจริงๆเนี่ยเราก็ต้องลองดูข้อมูลอีกทีนะครับ นี่นะครับผมก็จะไล่เจาะรูนะครับตามตำแหน่งแล้วก็ตอกเหล็กเข้าไปนะครับด้านละสองเส้นแบบนี้นะครับจะเห็นว่าพอตอกเข้าไปเนี่ยเหล็กเนี่ยคือแน่นเลยนะสำหรับผมเนี่ยคือ ดึงไม่ออกนะครับแต่ถ้าใครมีวิธีที่แน่นกว่านี้ได้เนี่ยก็ลองดูนะครับอาจจะมีวัสดุอะไรที่ใส่เข้าไปในรูด้วยหรือเปล่านะเพื่อยึดให้ตัวเหล็กกับรูของปูนเนี่ยมันแน่นยิ่งขึ้นนะครับ
ก็ตอนนี้นะครับผมได้นะครับทำการเจาะ แล้วก็ฝังเหล็กเข้าไปนะครับในเสาแต่ละต้นเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะมีเสาที่เป็นหัวมุมนะครับมันก็จะเจาะแค่สองฝั่งนะแบบนี้นะครับ เสาที่เป็นหัวมุมก็จะเจาะสองฝั่งแบบนี้นะครับต้องบอกว่าแน่นนะ นะครับแน่นเลย แต่มันจะมีเสาแบบที่เป็นเสาต้นกลางนะครับลักษณะแบบนี้เนี่ย เนี่ยเสาต้นกลางคือมันจะเจาะผมต้องเจาะสามฝั่งเลยนะเพราะเราจะต้องมียิงคาน นะครับไปรับกับอีกฝั่งแนวนี้ด้วยนะครับเห็นไหม อย่างนี้ก็จะเจาะ นะครับแล้วก็ยึด ใส่เหล็กเข้าไปสามฝั่งแบบนี้นะครับส่วนเสาที่เป็นเสาด้านมุมนะครับ หรือด้านขอบเนี่ยก็จะเจาะแค่สองแนวแบบนี้นะครับถัดไปเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปตัดเหล็กข้ออ้อยนะครับ เพื่อที่จะสานเป็นคานแล้วก็ เอามาวางนะครับตามแนวคานที่เราได้ วางไว้นะครับ
โดยเริ่มต้นเลยนะครับก็ให้เราวัดระยะนะครับระหว่างเสาเนี่ยมันมีระยะเท่าไหร่นะครับจากนั้นเนี่ยเราจะเอาระยะที่ได้ตรงนี้นะครับไปตัดเหล็กนะครับให้มันมีขนาดเท่ากับระยะที่เราได้เลยนะครับซึ่งผมจะใช้เป็นเหล็กข้ออ้อยขนาดสี่หุนสี่หุนเนี่ยมันจะมีขนาดอยู่ประมาณสิบสองมิลซึ่งถือว่าเป็นเหล็กที่มีความใหญ่อยู่นะครับและที่ผมเลือกใช้เป็นเหล็กข้ออ้อยเพราะว่ามันมีความแข็งแรงแล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยเวลาเรามัดแล้วเนี่ยนะครับมันจะทำให้ปลอกเหล็กเนี่ยยึดกับตัวเหล็กข้ออ้อยได้แน่นมากๆมันจะไม่มีการขยับเลยนะครับ ส่วนขนาดของตัวคานเหล็กที่ผมทำเนี่ยนะครับ ก็จะใช้ปอกนะครับ เป็นปอกที่ซื้อสำเร็จมานะ ขนาดคือ สิบคูณสิบห้า เซนนะครับ ถ้าใครต้องการใหญ่กว่านี้ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ เขาก็จะมีขนาดปอกหลายๆขนาดเนี่ยให้เราเลือกซื้อนะครับ แต่ผมเลือกใช้ขนาดเท่านี้น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ สำหรับบ้านลักษณะแบบนี้ครับจากนั้นนะครับเราก็จะเอาตัวคานเหล็กที่เราสานได้เนี่ยมาวางณตำแหน่งนะครับของเราเลยนะครับ ที่เราจะทำเป็นคานคอดินนะครับ จากนั้นไอ้ตำแหน่งของตัวปลายเหล็กนะครับ ที่เป็นคานกับตัวเหล็กที่เราตอกไว้กับเสาเนี่ย ตรงเนี้ยพยายามมัดให้เยอะที่สุด แล้วก็ให้แน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมใช้เส้นลวดเนี่ยมัดทบๆกันสี่ สี่ทบเลยนะครับ ก็คือไม่มีทางหลุดไม่มีทางขาดอย่างแน่นอนนะครับ แล้วมันก็จะยึดกันได้แน่น ต้องบอกว่างานตัวการสานคานเหล็กตัวนี้เป็นงานที่ไม่ยากนะครับ แต่ว่าใช้เวลามากๆเลย ผมใช้เวลาในการสานตัวคานเหล็กตัวนี้เนี่ยนะครับ ใช้เวลาประมาณเกือบสองวันครึ่ง กับ คานทั้งหมดที่ผมทำนะ ผมรวมแล้วอยู่ประมาณสักสี่สิบเมตรนะครับ ผมก็ทำการสานคานทั้งหมดแล้วก็มาวางณตำแหน่งเลย เมื่อวางณตำแหน่งแล้วก็อย่างที่บอกนะครับ มัดนะครับ จุดที่มัน เชื่อมต่อกันนะครับ ระหว่างตัวเสานะครับ ที่เราตอกเหล็กไว้กับตัวคานเหล็กนะครับ ที่เราสานเนี่ยให้แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้นะครับ การสานคานเอนแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่าต้นทุนนะครับ ที่ผมลองคิดดูนะครับ ถ้าใช้วัสดุลักษณะประมาณนี้ที่ผมใช้ในงานนี้นะครับ จะตกเมตรละประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ดังนั้นของผมเนี่ยอยู่ประมาณสักสี่สิบเมตรนะครับ ดังนั้นคานที่ผมใช้ทำเฉพาะเหล็กนะครับ ที่ผมสานเนี่ยจะตกประมาณ หกพัน บาทเลยนะครับ ดังนั้นใครจะทำก็ลอง เอ่อ ลองดูเป็นข้อมูลได้นะครับ จะอยู่เมตรละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเราสานคานเองนะครับ แบบนี้ นี่นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรนะ อย่างที่ผมบอกผมเสียเวลาอยู่สองวันนะครับ สำหรับการสานคาน แล้วก็เอาตัวคานเนี่ยมาวางณตำแหน่งนะครับ ประมาณสองวันกว่านะครับ จากนั้นเราก็จะไล่วางคานนะครับ
ก็ไปเรียน
แบบนี้นะครับ ทีนี้ผมได้ฝั่งนี้แล้วนะ ฝั่ง ฝั่งสี่เมตร ฝั่งนี้นะครับ จะเห็นว่าผมจะมีทำอันกลางสองเมตร คั่นไปด้วย อย่างที่ผมได้อธิบายไปต้นคลิป แต่จะมีอยู่จุดหนึ่งนะครับ ที่ผมจะมีการทำตรงนี้เสริมมาเหมือนเป็นเสานะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นส่วนที่ผมเว้าหลบต้นไม้นะครับ ที่ได้อธิบายไปเมื่อตอนที่สองนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นจุดที่แบบลอยๆเลยนะครับ ผมจะเอาคานมาต่อกันเลยเนี่ย ผมก็คิดว่ามันจะแปลกๆอยู่นะ เพราะตรงนี้มันจะไม่มีเสาด้วยนะครับ ก็คือจุดตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย ตรงนี้ผมก็จะมีการแก้ไขนะครับ โดยอันนี้ผมก็คิดเองทำเองเลยนะครับ ก็คือขุดหลุมลงไปสักหน่อยนึงนะครับ จากนั้นก็ไปสานเป็นเหมือนเสาเหล็กนะครับ โดยใช้เหล็กนะครับ ลักษณะแบบนี้นะสานออกมานะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมก็จะ ใช้วิธีการคือเทปูนเข้าไปแล้วเหมือนหล่อนะครับ หล่อเป็นเสาขึ้นมาเล็กๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเหล็กที่เราจะใช้ในการ เหมือนรับตัวคาน ที่เราจะเอามา มาวาง ต่อกันด้วยนะ เพราะมันเป็นมุมนะ ตรงนี้นะครับ ผมก็จะใช้วิธีการแบบนี้นะครับ เทปูนลงไปก่อนนะเป็นพื้น แล้วมันก็จะมีแท่งเหล็กเนี่ยตัวนี้โผล่ขึ้นมานะครับ ทิ้งไว้แห้งหนึ่งคืนนะครับ แล้วเราก็จะสามารถเอาเอาคานที่ต่อจากเสานะครับ มาชนกับมุมตรงนี้นะครับ แล้วก็คานตัวนี้เหมือนกันนะครับ ก็มาเสียบเข้าเลยนะ มันจะเป็นเหมือนตัวเสาที่เอามารับอีกทีนึงนะครับ ตรงนี้ผมก็คิดแล้วก็ทำทำขึ้นมาเองนะครับ ดังนั้นใครจะ ทำเนี่ยก็ลองดูเป็นข้อมูลนะครับ แล้วก็ศึกษาข้อมูลให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าดูแล้วเอาไปทำเลยนะครับ เพราะผมก็ ต้องที่บอกไปว่าผมก็ทำด้วยตัวผมเองนะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับผมก็จะได้เป็น ตัว คานเหล็กนะครับ ครบทุกตำแหน่งแล้วนะครับ เราก็จะมัดทุกจุดเนี่ยให้ยึดติดกันทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นตัวปลอกเหล็กที่เหลืออยู่เนี่ย ผมก็เลยเอามาตัดนะครับ ให้มันเป็นลักษณะคล้ายๆตัว C นะครับ ซึ่งตัว C ตัวนี้เนี่ยผมจะเอาไปใช้ในการเชื่อมกันนะครับ ตรงมุมของตัวคานเหล็กนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกัน แต่ในความจริงเนี่ยถ้าใครจะใช้เป็นเหล็กข้ออ้อยก็ได้นะ สี่หุน สามหุนเนี่ย มันก็จะได้แข็งแรงกว่านี้นะครับ แต่ตรงเนี้ยผมจะใช้เป็นเหล็กที่เหลืออยู่จากปลอกปลอกเหล็กที่เราใช้สานคานนั่นแหละครับ เอามาตัดเป็นตัว C แล้วเราก็จะเอาใส่ไขว้เข้าไปนะครับ ระหว่างรอยต่อของตัว คานที่มันมาประจบกันที่เสาแบบนี้นะครับ ทุกรอยทุกจุดเลยนะครับ ผมจะใช้แบบนี้นะครับ สองอัน เนี่ยไขว้ไปแบบนี้ ทั้งบนแล้วก็ทั้งด้านล่างเลย ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันจะทำให้ตัวคานเหล็กเนี่ยที่มันมาประจบกันตรงนี้นะครับ มันจะยึดกันได้แน่นยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้เราก็จะ มัดนะครับ ให้มันแน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้เลยนะครับ ตรงจุดรอยต่อที่เราเอาตัวเหล็กเนี่ยเข้าไปสาน นะครับ ตรงจุดนี้ก็คือมัดให้แน่นนะครับ ต้องบอกว่าตรงนี้มันก็จะทำให้ตัว ตัวคานเหล็กที่มาต่อกันตรงมุมเสาเนี่ยแน่นมากๆครับ
ตอนนี้นะครับผมสานคานนะครับทั้งหมดเนี่ยเสร็จแล้วนะครับโดยรอบเลยนะครับแล้วก็เอาคานมาวางตามตำแหน่งแล้ว จากนั้นก็จะมีนะครับในส่วนที่ผมได้บอกไปนะครับ จุดที่มันเป็นมุมอย่างนี้นะครับผมก็จะล็อกด้วยเหล็กนะครับแบบนี้ค่อมเข้าไปด้วยเพื่อเป็นการยึดนะครับ เหล็กที่เป็นคานเนี่ยทั้งหมดเข้าด้วยกันนะครับแล้วมันก็จะแน่นนะบอกเลยนะครับตรงนี้แน่นมาก ไม่ขยับทุกจุดเลยนะครับที่เหล็กมันมา ประจบกันตรงนี้เนาะผมก็จะมีการเนี่ยครับเสริมเหล็กแบบนี้เข้าไปสองเส้นนะครับผมบอกว่าแน่นเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าตรงนี้ผมไม่ได้เจาะสี่รูนะผมเจาะแค่สองรูดังนั้นตรงมุมตรงนี้มันจะไม่มีอะไรมายึดกันนะครับผมก็เลยใช้เหล็กตัวนี้ นี่ครับมาจับยึดแบบนี้แทนนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการของผมนะครับ เราก็จะได้ออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถัดไปเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมีการนะครับตีแบบนะครับโดยรอบเลยนะครับเพื่อที่จะใช้ในการเทคานอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการกันนะครับ
เริ่มต้นนะครับผมก็จะขึงเอ็นนะครับให้ได้ระดับ ตามที่เราจะเทคานเลยนะครับ ความสูง นี่นะครับ แล้วแต่เรานะครับว่าจะสูงจากตัวคานเหล็กเนี่ยเท่าไหร่นะครับ อย่างของผมเนี่ยก็จะสูงประมาณสักห้าเซนนะครับห้าเซนได้นะ แล้วก็ขอบข้างเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ว่าจะเอาหนาเท่าไหร่นะครับ อย่างอันนี้ก็ประมาณสักนิ้วหนึ่งนะครับ จากตัวขอบของตัวคาน เหล็กนะครับ ออกไปข้างละนิ้ว ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะใช้วิธีการคือก่อเป็นอิฐบล็อกเข้าไปเลยนะครับ ด้านในนะ ในส่วนของด้านในเนี่ยผมจะใช้อิฐบล็อกก่อทั้งหมดนะครับ โดยรอบเลยนะครับ ตามตำแหน่งที่เราจะเทนะครับ ส่วนด้านนอกเนี่ยจะใช้เป็นแบบไม้นะครับ ไม้ฟิล์มดำปิดอีกทีหนึ่ง ต้องบอกว่าเหตุผลจริงๆที่ผมใช้อิฐบล็อกด้านในเนี่ยเป็นเพราะว่าผมมีอิฐบล็อกเหลืออยู่ประมาณห้าสิบก้อนนะครับ ผมก็เลยคิดว่าอยากจะมาใช้ประโยชน์นะครับ โดยที่ผมเนี่ย ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเยอะเลยนะครับ ผมก็เลยเลือกใช้อิฐบล็อกบริเวณด้านในนะครับ แต่ถ้าใครยังจะทำจริงๆนะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นไม้แบบตีเนี่ยน่าจะรวดเร็วแล้วก็ง่ายกว่านะครับ ก็ลองดู ในการก่อด้วยอิฐบล็อกเนี่ยมันก็มีข้อดีนะครับ อย่างเช่นว่า พอเราใช้อิฐบล็อกไปแล้วนะครับ เวลาเราเทคานไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องมาถอดแบบด้านในนะครับ เราสามารถใช้อิฐบล็อกเนี่ยด้านในแล้วก็เทพื้นทับไปอีกทีหนึ่งได้เลย ขั้นตอนในการก่ออิฐบล็อกนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้ใช้ เอ็น ทุกจุดเลยนะครับ ทุกแนวนะ อย่างอันนี้ผมก็จะใช้ เอ็น มาทาบกันกับแนว เอ็น นะครับ ให้มันแตะกันเท่านั้นนะครับ เพราะเป็นแนวขวางนะครับ ก็ใช้วิธีการแบบนี้นะครับ ขึง เอ็น เอานะครับ แล้วมันจะง่ายในการก่อ แล้วระดับของตัว อิฐบล็อกเนี่ยทุกก้อนเนี่ยมันก็จะดูใกล้เคียงกัน แล้วก็สูงไล่เลี่ยกันนะครับ ก็ลองดูเป็นข้อมูลนะครับ ตรงนี้นะครับ อาจจะไม่ต้องด้านในเนี่ย เพราะด้านในอย่างที่ผมบอกไปคือสุดท้ายมันจะถูกปิดด้วยตัวแผ่นพื้นอยู่แล้วนะ เวลาเราเทพื้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสเรื่องความสูงต่ำหรือว่าเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาเนี่ยมีบ้างเล็กน้อยเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ แต่ขอให้มันแข็งแรงแน่นนะครับ เวลาเทแบบไปแล้วเนี่ยมันไม่แบะไม่พังเท่านั้นก็เพียงพอครับ อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญเลยนะครับในงานนี้นะครับ เนื่องจากผมไม่ได้เทลีนก่อนนะบริเวณพื้นที่เราเอาเหล็กมาวางนะครับ ผมก็เลยไปทำเป็นลูกปูนมานะครับ เพื่อที่จะมาใช้ในการรองใต้ท้องเหล็กนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เหล็กของเราเนี่ยสัมผัสกับพื้นดินนะครับ เวลาเทคอนกรีตไปแล้วเนี่ย คอนกรีตมันก็จะได้หุ้มเหล็กทั้งหมดนะครับ แล้วเหล็กของเราเนี่ยมันก็จะไม่โดนความชื้นนะครับ เวลาฝนตกมา เพราะว่าตรงนี้เป็นตำแหน่งพื้นดินใช่ไหมครับ ฝนตกมาเนี่ยน้ำมันก็จะไม่สัมผัสกับเหล็กนะครับ แล้วก็เหล็กของเราเนี่ยก็จะไม่เป็นสนิม แล้วก็จะไม่ให้ทำให้เกิดปัญหาในอนาคตได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากแนะนำนะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็จะทำการไล่ก่อนะครับ ตามตำแหน่งนะครับ โดยวิธีการอย่างที่บอกนะ ขึงเอ็นนะครับ ให้ได้ระดับนะครับ ให้ให้ได้ระดับมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็ไล่ก่อแบบนี้ ไปจนครบทุกจุดนะครับ บริเวณด้านในโดยใช้อิฐบล็อกนะครับ
ตอนนี้นะครับผมก่ออิฐบล็อกด้านในเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ งบประมาณที่ใช้ไปสำหรับการก่ออิฐตรงนี้เนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ผมลองคำนวณแล้วก็จะมีค่าอิฐบล็อกนะครับ ประมาณ ร้อยก้อนนะครับ ก้อนละหกบาท แล้วจะมีค่าของปูนก่ออีกนะครับ ประมาณหกลูกนะ ใช้ไปนะครับ ถุงละแปดสิบนะครับ ก็หกลูกก็สี่ร้อยแปดสิบ นี่ครับ ก็ หนึ่งพันสามร้อย ดังนั้นใครจะทำก็ลองเปรียบเทียบราคาดูนะ อาจจะใช้เป็นไม้แบบก็ได้นะครับ ในความเป็นจริงนะ อาจจะเร็วกว่านี้ด้วยนะ อันนี้ผมใช้เวลาไปประมาณหนึ่งวันนะครับ ในการทำ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาตีแบบกัน นะครับ โดยการใช้ไม้อัดฟิล์มดำนะครับ ผมซื้อมาแผ่นหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณสี่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ งานนี้น่าจะใช้ประมาณสักสองแผ่น น่าจะเพียงพอนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะครับ
โดยวิธีการนะครับการตีแบบด้วยไม้แบบเนี่ยก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็จะคล้ายๆกับการก่ออิฐบล็อกนั่นแหละนะครับ โดยเราจะอาศัยแนวเอ็นเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็ไปตัดไม้แบบเนี่ยให้ได้ขนาดเท่ากับความสูงที่เราจะตีนะครับ เราให้มันเสนอเสมอแนวเอ็นนะครับ ส่วนแนวด้านนี้นะครับ เราก็ไปทำไม้มาเพื่อยึดล็อกนะครับ ลักษณะแบบนี้เพื่อให้แนวเอ็นมันจะได้ตรงกับตัวแนวของไม้แบบของเราด้วยแบบนี้นะครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็จะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ อาศัยแค่เวลาเท่านั้นในการทำนะครับ เราก็ไปตัดไม้แบบมาให้ได้ความยาวนะครับ แล้วก็เอามายิงยึดให้ได้ตามแนวเอ็นแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าตัวไม้แบบเนี่ยนะครับแผ่นหนึ่งเนี่ยมันจะกว้างเมตรยี่สิบยาวสองเมตรสี่สิบนะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะตัดแบ่งหนึ่งแผ่นเนี่ยได้หลายๆชิ้นนะครับ แล้วก็เอามาตีเป็นแบบด้านข้างแบบนี้นะครับ โดยการตีแบบผมก็จะตีให้กับเสมอกับตัวแนวเสาเลยนะครับ เพราะว่าตัวคานที่เราจะทำเนี่ยมันจะได้เสมอกับแนวเสาด้านหน้าของเรานี่ครับ หลังจากตีแบบเสร็จทั้งหมดแล้วจะได้ออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ ต้องบอกอันนี้ใช้เวลาทำอยู่ประมาณสักสามชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะครับ ถัดมานะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือการล็อกให้แบบเนี่ยแบบไม้ที่เราตีไปเนี่ยมันแน่นนะครับ อาจจะเป็นวิธีการตอกนะครับ ตัวเสาเนี่ยเพิ่มก็ได้นะ แต่ผมจะใช้วิธีการเอาไม้นะครับ มาล็อกกับตัวอิฐบล็อกด้านในเลยนะครับ แล้วก็หาระดับนะครับตำแหน่งแนวเนี่ยให้มันได้กับแนวเสาด้วยนะครับ แล้วก็ยิงล็อกทั้งหมดเข้าไปแบบนี้นะครับ อีกปัญหาหนึ่งนะครับ ถ้าใคร เทคอนกรีตเฉพาะตีนเสาเนี่ยมันจะมีช่องว่างระหว่างไม้แบบนะครับ ตรงนี้ผมก็ใช้วิธีการก่ออิฐขึ้นมานะครับ เพื่อปิดช่องว่างตรงนี้ เพราะว่าเพราะไม่อย่างนั้นเวลาเราเทคอนกรีตเข้าไปในแบบ ตัวคานนะครับ มันจะทำให้คอนกรีตเนี่ย ไหลออกมาได้นะครับ เราก็ต้องมีการตีปิดแบบนี้ แต่ถ้าใครจะเทคอนกรีตเนี่ยเสริมขึ้นมานะครับ ให้มันเสมอกับแนวไปเลยก็ได้นะครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้นะผมตีแบบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย คานที่เราทำไว้เนี่ยพร้อมที่จะเทคอนกรีตหรือว่าเทคานแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวในตอนหน้าเนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ สั่งปูนคอนกรีตเพื่อที่จะมาเทคานว่าเราต้องสั่งเท่าไหร่นะครับ กี่คิวนะครับวิธีการคำนวณเบื้องต้นนะครับรวมถึงถ้าใครจะเทคานเองเนี่ยผมก็จะแนะนำด้วยว่าเราจะควรสั่งพวกวัสดุอะไรบ้างนะครับแล้วสั่งเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาติดตามกันตอนหน้าส่วนค่าใช้จ่ายนะครับในตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับผมใช้ไปอยู่ประมาณเท่านี้เป็นค่าใช้จ่ายจริงๆจากวัสดุจริงๆที่ใช้ในงานนี้ทั้งหมดนะครับ ก็ลองดูนะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ยังไม่เกิน สองหมื่น นะครับ อันนี้เป็นการทำเองนะครับไม่ได้ มีค่าแรงนะครับดังนั้นอันนี้เฉพาะวัสดุเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนถัดไปนะครับส่วนในตอนนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางเป็นไอเดียนะครับสำหรับใครจะทำเนี่ยก็ลองดูนะครับแล้วเอาไปปรับประยุกต์ใช้ได้ ส่วนไหนที่ยังไม่ดีนะครับก็ลองเอาไปปรับประยุกต์ให้ดียิ่งขึ้นนะครับส่วนไหนที่พอจะนำไปใช้ได้เนี่ยก็เอาไปใช้งานได้นะครับผมวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ